โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นสถาบันการศึกษาที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดพิษณุโลก ที่พัฒนาคุณภาพด้านวิชาการ ควบคู่กับการส่งเสริมคุณธรรม มาอย่างยั่งยืน ยาวนานถึง หนึ่งร้อย ปียุคสมัยของการบริหารโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี แบ่งออกเป็นสามยุค ดังนี้ ยุคแรก ยุคก่อร่างสร้างปึกแผ่น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นยุคของการก่อร่างสร้างโรงเรียนขึ้นมาใหม่ โดยแยกนักเรียนหญิงออกมาจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม จำนวน แปดสิบ คน ตั้งเป็นโรงเรียนสตรีประจำมณฑลพิษณุโลกเฉลิมขวัญสตรี อาศัยสโมสรเสือป่าและพระพลาที่ประทับบริเวณตรงข้ามวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นที่เล่าเรียน และย้ายมาอยู่ที่ตั้งปัจจุบัน ลุกคืบจนมีพื้นที่ สิบหก ไร่เศษ ทางฝั่งทิศเหนือในปัจจุบัน โรงเรียนมีการเปิดแผนกอนุบาล และแผนกฝึกหัดครู ร่วมทำให้การบริหารยุคนี้มีหลายภาคส่วนเริ่มมีการก่อสร้างอาคารเรียนมาตรฐานเพิ่มขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อการขยายชั้นเรียน ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้แยกโรงเรียนฝึกหัดครูออกจากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี มีชื่อว่าวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม ปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามพิษณุโลกหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ได้แยกแผนกอนุบาลไปขึ้นตรงต่อสำนักงานประถมศึกษาแห่งชาติ และใช้ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก ยุคที่สอง ยุคพัฒนาเด่นชัด มัธยมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย สามสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เรือนจำจังหวัดพิษณุโลก ได้มอบพื้นที่ฝั่งทิศใต้ให้กับโรงเรียน ได้ขยายชั้นเรียนให้เพียงพอต่อความต้องการของชุมชน ทำให้โรงเรียนมีพื้นที่สองส่วน มีถนนพระองค์ดำขั้นกลาง ปัจจุบันมีอุโมงค์เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งที่สร้างโดยงบประมาณของเทศบาลนครพิษณุโลก จนกลายเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของโรงเรียน เริ่มมีการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management เอส บี เอ็ม เข้ามาใช้ จนโรงเรียนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของชุมชนในจังหวัดพิษณุโลกและใกล้เคียงในระดับภาคเหนือ ยุคที่สาม ยุคก้าวไปข้างหน้าสู่มาตรฐานสากล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปัจจุบัน เป็นยุคที่ได้นำการบริหารโดยใช้มาตรฐานสากลเข้ามาประยุกต์ใช้ มีผลการบริหารที่ได้มาตรฐานโลกจาก เอส จี เอส Yardley International Certification Service Limited สองรหัส คือ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง ด้านการบริหารงานคุณภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นอกจากนี้ ยังได้รับโรงเรียนรางวัลพระราชทานรวมทั้งสิ้น แปด ครั้ง และอีก สาม ครั้งติดต่อกันในเวลา สิบ ปี ส่งผลให้ได้รับรางวัลพระราชทานโล่ทองคำ การจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาอย่างมีคุณภาพดีเยี่ยม จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัล เอส ซี คิว เอ โอ เบค คิว เอ และ ไอ คิว เอ Award จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้มีชื่อเสียงในระดับภาคเหนือและระดับประเทศมาอย่างยาวนาน จากวันนั้นถึงวันนี้ หนึ่งร้อย ปี ที่สร้างความเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ให้เยาวชน โดยมุ่งเน้นความรู้คู่คุณธรรม มีครูที่มีความรู้ความสามารถ และมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล บริหารงานอย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด รวมถึงปัจจุบัน สิบห้า ท่าน และผู้บริหารท่านปัจจุบัน คือ ดอกเตอร์อุไร ปัญญาสิทธิ์ การพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนเจริญก้าวหน้า และมีประสิทธิภาพได้นั้น ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีนายกสมาคมคนแรก คือพลเอกถนอมวัชรพุทธ และคนปัจจุบันคือ นายสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญา และที่สำคัญ ซึ่งเป็นแหล่งรวมใจ รวมพลังชาวศิษย์เก่าทุกรุ่น คือสมาคมศิษย์เก่าเฉลิมขวัญสตรี ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันก่อตั้งมาได้ หกสิบสอง ปี มีนายกสมาคมรวม สิบเอ็ด ท่าน ท่านปัจจุบันคือ นางประสบศรีเตมียบุตร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีสำหรับประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี คนปัจจุบัน คือนายสมศักดิ์พุ่มสลุด อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียน และประธานชมรมร่มสัตบันครูเฉลิมขวัญสตรี ประธานคณะกรรมการผู้ปกครองเครือข่าย ท่านปัจจุบันคือ นายสุรพงษ์เขื่อนแก้ว โรงเรียนเปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนรวมจำนวน สามพัน เศษในทุกปี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นนักเรียนหญิงล้วน และมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นแบบผสม มีผู้บริหารและครูปัจจุบันรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โรงเรียนมีผลงานของนักเรียนทั้งด้านวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ในระดับชาติต่อเนื่องมาอย่างทุกปีการศึกษา เป็นเจ้าแห่งเหรียญทองในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลก อุตรดิตถ์ และมีสถิติการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้จำนวนมากที่สุดของมหาวิทยาลัยนเรศวรและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในเขตจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง โรงเรียนได้เปิดสอนโครงการพิเศษในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ โครงการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อ English Program อี พี โครงการ Education Hub สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สองภาษา Science Mathematics Bilingual Program เอส เอ็ม บี พี โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม Science Mathematics Technology and Environment เอส เอ็ม ที อี ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีโครงการพิเศษ คือ หลักสูตรภาษาอังกฤษแบบเข้ม Intensive English Program ไอ อี พี โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม Science Mathematics Technology and Environment เอส เอ็ม ที อี และจัดให้นักเรียนทุกคนได้เรียนภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติเจ้าของภาษา Native Speaker เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้ภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ สมกับเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School นอกจากนี้ยังเปิดสอนภาษาต่างประเทศที่หลากหลาย ได้แก่ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส จีน และญี่ปุ่น โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากศิษย์เก่าในยุคแรกๆของการก่อตั้ง คือคุณแม่ประดับโกมุต บริจาคเงิน สอง ล้านบาท เพื่อให้ปรับปรุงพัฒนาศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ ครบรอบ หก รอบ พระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของโรงเรียน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของพิษณุโลกแห่งหนึ่ง จากวันก่อตั้งจวบจนถึงวันนี้ ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่า และสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี พร้อมใจกันจัดงาน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวาระพิเศษ ดังนี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมเดินพาเหรด เฉลิมขวัญสตรี สมศักดิ์ศรีพิษณุนคร วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมเดินวิ่งการกุศล พี่ได้รัน น้องได้เลิน CHS Centennial Run วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และโอเพนเฮาส์ มหกรรมเปิดบ้านวิชาการ หนึ่งร้อย ปีเฉลิมขวัญสตรี และในวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก กิจกรรม หนึ่งร้อย ปี สรัสวดี บำเพ็ญบุญบูชาครู และมอบทุนการศึกษา หนึ่งร้อย ปี หนึ่งร้อย ทุน พี่สู่น้อง ภาคค่ำ เป็นงานพบปะสังสรรค์ศิษย์เก่า เฉลิมขวัญสตรี หนึ่งร้อย ปี เพชรสรัสวดี เรืองรอง โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ประสบความสำเร็จเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำ เพราะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากท่านผู้ปกครองนักเรียน ศิษย์เก่า ทุกรุ่น ชุมชน และสังคมจังหวัดพิษณุโลก สิ่งเหล่านี้คือพลังสำคัญในอันที่จะทำให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร มุ่งมั่น ทุ่มเท อุทิศกำลังกาย กำลังใจ และกำลังสติปัญญา พัฒนาโรงเรียนต่อไป เพื่อให้โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี เป็นสถาบันที่เป็นเกียรติยศ เป็นความภาคภูมิใจ และเป็นศักดิ์ศรีของเมืองสองแคว ตราบนานเท่านาน
เลิมขวัญสตรี พระคุณนี้แนบในจิตใจ โรงเรียนสตรีประจำมณฑลพิษณุโลกเกริกไกรจดจารึกไว้โบราณนานมา เฉลิมขวัญสตรี แหล่งโรงเรียนนี้บ่มเพาะวิทยา สั่งสมชื่อเสียงหลักวิชาการลำเลิศสืบมา แหล่งการศึกษาของคุณสตรี จวบหนึ่งร้อยปี แห่งความภูมิใจ กรมมาทองขาวยังคงสดใส สูงส่งศักดิ์ศรี